อะไร
<laughs>
ค่ะ ก็ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะที่แบบว่าเจอก็คือปีที่แล้ว
อ่ะวันนี้เป็นไงคะ
ปีที่แล้วก็เจอแต่แต่ก็ถ่ายรูปแป๊บแป๊บวิ่งวิ่งไปเลย
ปีที่แล้วปีที่แล้วถ่ายรูปอย่างเดียว
ใช่ใช่ที่งานเซวาเหมือนกัน
ใช่
ที่ฝั่งตรงข้าม
อืม ใช่ใช่
ใช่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 
เอาวันนี้ อยากเป็นทางการในฐานะว่าที่
พารากอน ขนลุกไปหมดเลยอะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
เป็นไงคะวันนี
ดีครับภูมิใจภูมิใจที่วุ้นแบบเปิดตัว
้
Product ได้ดี นะฮะทุกครั้งเลย
อืม
ทำไมคุณดูเขินล่ะคะ
ไม่ค่อยเห็นเขาแบบนี้ ตามหน้าสื่ออะไรแบบนี้ ก็จริงๆเราก็คือเขาก็เห็นเรามาตั้งแต่วันแรกแหละที่แบบว่าเราเริ่มทำงานแล้วแล้วเหมือนกับตัวเนี้ยที่ที่เปิดตัวเซวาอัลต้าเมลัสช็อตเนี่ยคือเขาเห็นตั้งแต่วันที่เราแบบหุยเหนื่อยมากคิดส่วนผสมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ตั้งแต่วันนั้นก็คือเป็นกำลังใจให้มาตลอด ก็แบบ happy แล้วก็
อืม
<laughs> ยังไงต่อ
วันนี้ต้อง train มาก่อนนะคะว่าจะต้องมาพูด
<laughs>
เขาจะบอกว่านิกอะเขาเป็นคนไม่ได้แบบออกสื่อบ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบ ให้ แล้วแต่จะพูดอะไรก็ได้ แต่ว่าพี่ๆอะคุยกับเขาได้ เพราะเขาก็ก็เหมือนกับอยากมา support จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
คุณนิกตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ว่าเห็นวุ้นมาบ่อยแล้วอะเขาทำงานเก่งแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าทุกคนจะให้ความ support ดีแล้วก็ตัวแทนก็ให้ความ support ดีก็เลยแบบรู้อยู่แล้วว่ามันออกมาดีก็ภูมิใจในตัววุ้นเสมอทุกครั้ง
จริงๆพอเขาทำอย่างนี้เขามีให้เราทดลองบ้างไหมว่ามันเป็นหนูทดลองว่าตัวนี้
อ๋อมีมีทุกทุกตัวเลยทุกตัว
โอ้โหเขาลอง คือเขาใช้เซวาทุกตัวจริงๆ แบบคือคือบางทีเนี่ยเขาเหมือนกับเริ่มต้นน่ะเขาใช้โสมแดงอยู่แล้ว ก่อนที่จะมาเจอกัน เพราะว่าเราเราคบกันมาตอนนั้นก็เริ่มทำเซวาแล้ว แล้วเขาก็เหมือนใช้โสมแดงอยู่แล้วแหละ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็คือใช้หมดจนหน้าใสกว่าวุ้นแล้ว <laughs> คือตอนนี้มันบอกว่าเฮ้ยไปไหนมาไหนก็คือคนนี้แบบว่าขายของได้ <laughs> ใช้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าคนนี้คือพรีเซนเตอร์ตัวจริง
พรีเซนเตอร์ใช้จริงผู้ user real user
จริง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 
ถามถึงตอนตอนขอแต่งงานเนี่ยเคยสั่งพี่วุ้นไปแล้วแหละอยากถามคุณนิกว่าตอนนั้น moment มันเป็นยังไง
อ๋อก็จริงๆตอนนั้นน่ะเราไป ปารีสกันก่อนแล้วก็ไปแชมเปญใช่ไหมเพราะว่าวุ้นเคยบอกว่าเขาชอบโรงแรมนี้มากก็เลยพากันไปแล้วก็ตอนนั้นวุ้นไปถ่ายงานด้วยไปถ่ายแฟชั่นใช่ไหมฮะเราก็เลยไปคุยกับช่างภาพว่าขอสักนิดนึงอะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์วุ้นที่ที่นี่ตรงนี้ใส่ชุดแบบนี้
บอกไปสิเพิ่งบอกช่างภาพก่อนหนึ่งวันน่ะ
หนึ่งวัน
ช่างภาพเซอร์ไพรส์กว่า เพราะว่าเหมือนตอนแรกอะที่ไปอะเราไปทำงานไปถ่ายแบรนด์ใหม่นะคะ
อ๋อ
ชื่อมารินี่คือแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์แบรนด์ใหม่ของก็คือไปถ่ายที่นู่นหมดเลย แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเหมือนกับตอนที่เขาขอเนี่ย เขาก็ไม่เขาก็บอกตากล้องแบบไลน์ไปหา อันนี้วุ้นรู้ที่หลังไลน์ไปบอกก่อนวันหนึ่งใช่ไหมก่อนล่วงหน้าแล้วตาก็ตาช่างภาพเขาก็แบบ เขาไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย แต่เขาก็ถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย รูปมันออกจะไม่ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนแบบ เฮ้ย ตั้งใจจ้างมาเพื่อที่จะแบบถ่ายนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็เซอร์ไพรส์หมด ทุกคนก็เซอร์ไพรส์เพื่อนๆ แต่เพื่อนๆที่ไปรู้เรื่อง
อืม
คุณโยคนเนียบรู้เรื่อง
อืมจริงๆคุณจริงๆคุณนิกเตรียมแผนนี้ยังไงบ้างขั้นตอนการเตรียมแผน
วางแผนไว้นานแค่ไหนคะ
อ๋อก็สักพักหนึ่งแล้วก็คุยคุยกับพี่พีเค แล้วก็พี่เมย์ After You อะฮะเป็นเป็นสองคนที่ที่ช่วยช่วยคิดช่วยแบบเป็นที่ปรึกษาก็คิดมาหลายเดือนแล้วฮะคิดมาหลายเดือนก็คิดว่าไม่ทริปนี้ก็ทริปหน้า ครับ
ระหว่างเตรียมแผนเรากลัวคุณวุ้นจะรู้ไหมว่าจะจับสงสัยพิรุธเราไหมว่าอืม
จับโป๊ะได้
ก็นิดหนึ่งครับนิดหนึ่งกลัวนิดหนึ่งพยายามเนียนที่สุดนะ
น่าจะต้องกลัวนะ แต่ก็เนียน
แต่ว่าเห็นว่าพี่วุ้นว่าช็อตช็อตที่แบบถ่ายรูปก็มือก็ไปโดน
โดนกล่องแหวน
กล่องแหวนเลย
ก็เหมือนกับตอนนั้นเนี่ยเขาเดินมาถ่ายรูปคู่ใช่ไหมแล้วตากล้องก็บอกว่าอ่ะกอดกันหน่อยจับนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะถ่ายไว้แต่ว่าไม่ได้เอารูปไปใช้ทำอะไรก็คือแค่ถ่ายคู่เก็บไว้แล้วมือเราอ่ะมันก็ไปโดนกระเป๋าเขาแล้วเขาอ่ะซ่อนอยู่ตรงนั้นใจเราก็แบบ
เอาแล้ว
แน่เลย แต่เราก็พูดไม่ออกแล้วก็รอว่าเขาจะพูดอะไรต่อ
อ่ะแล้วคุณนิกตอนนั้นรู้สึกไงว่ามือเขาไปโดนกล่องแหวน
โปแล้วหนึ่ง
เราเราต้องเปลี่ยนแผนไหมหรือว่าต้องเร่งมันขึ้นมาว่าขอเลย
ก็ ก็จริงๆก็เตรียมสคริปต์ไว้อยู่แล้วแต่ว่าพูดไปนิดเดียวก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> ตื่นเต้นฮะตื่นเต้น ก็จำได้นิดหน่อยฮะจำได้นิดหน่อย
โอ๊ย เธอเธอจะพูดตรงนี้เลยเหรอฉันเขินคนเยอะ
คุณนิกสามารถพูดได้ไหมเพราะวันนั้นคุณวุ้นไม่สามารถพูดได้
ตอนนั้นพูดว่าอะไรบ้างคะ
ฉันเขินพูดสั้นเขาพูดสั้นๆ
อืม พูดว่าอะไร <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน
ก็ก็ถ้าเราเท่าที่เราจำได้อะก็คือแบบเรามีความสุขทุกวันคบกันมาก็มีความสุขทุกวันแล้วหลังจากนี้อะไรนะ
อืมใช่ใช่ ก็อยากจะอยู่ด้วยกันตลอด
เขาเขินเธออย่าเธออยู่นั่นสิเขาไม่ใช่ดารานะ
ใช่ใช่ครับ แต่พอพูดพูดพูดไปนิดนึงแล้วเขาก็น้ำตาเริ่มไหลผมก็เริ่มไหลผมก็เลยแบบหยุดพูดดีกว่าเดี๋ยวน้ำตาจะท่วมจอ
เริ่มซึ้งแล้วก็เลยแบบว่าหยุดหยุดไม่ต้องซึ้งแล้วพอถ่ายรูป ทุกอย่างผ่านไปเร็วมากค่ะ
อะไรเตรียมงงเตรียมงานยังไง
ก็คุยคุยกันอยู่ครับคุยกันอยู่ว่าคุยกับวุ้นว่าจะไปที่ไหนเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับแต่ยังไม่ยังไม่ได้ finalize
แต่แผนวันว่าน่าจะเป็นกันยาปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วง
อย่างอย่าง
ทันทันทันเพราะตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย
อย่างคุณอยากเป็นธีมแบบไหนอะในฝันคิดไว้
จริงๆก็ถ้าคิดกันเองอะอยากอยากได้แบบอบอุ่นไม่ต้องแบบ คือคือเราคิดว่าอยากได้แบบเหมือนคนสนิทคนในครอบครัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะจัดสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเพิ่งกลับมาแล้วก็เหมือนกลับมาก็ลุยงานเลยทั้งแบบแบรนด์เสื้อผ้าทั้งเซวาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่มีเวลาแต่ว่าเขาเขาบอกแล้วว่าภายในปีนี้ทุกอย่างต้องแบบ confirm แล้วว่าวันสถานที่ รูเอ่อการจัดงาน concept ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้อง confirm
แสดงว่าตอนนี้คือยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย
ยังไม่ได้เริ่มเลยเลย เนี่ยรอปิดงานเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มบอกว่าสิ้นเดือนแล้วเธอเราต้องคุยคิดแล้ว เพราะว่างานวันนี้เราก็เตรียมนานเหมือนกันเออ
เราให้สิทธิ์ให้สิทธิ์ใครเป็นแม่งาน
แม่งานเหรอ จริงๆอ่ะเรายัง คือเราอ่ะคิดไว้แล้วว่าเพื่อนเจ้าสาวเราคือใครใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้คนที่ช่วยก็ก็หลายๆคนช่วยกันอยู่แต่ว่าคนที่ทำจริงๆก็น่าจะเป็น wedding planner แหละช่วยกันทำ โอ๊ยทำไมต้องแต่งหลายวันล่ะ วันเดียวไม่พอหรอ
หมายถึงว่ามีมีรอบไหนรอบเพื่อนรอบ private
ไม่เกินสองครั้งไม่เกินสองวัน